สวัสดีครับ ผม Film Channel TV ครับ วันนี้อยู่ในเกมหมากฮอสนะครับ ผมเพิ่งโหลดมานะครับฝึกสมองนิดนึงนะ ช่วงนี้ก็ผ่อนคลายหน่อย หลังจากการที่เล่นเกมกันมาแล้วนะฮะ ของผมจะเป็นฝั่งสีขาวนะครับผม ของ เอ ไอ ก็จะเป็นฝั่งสีน้ำตาลนะฮะ กินสิจ้ารออะไร กินไปแล้วก็เข้าฮอตโอเค ก็กินกินสิ กินไปแล้วก็เข้าฮอต กินสิจ้า กินสิจ้า มานะครับระบบ เอาเอาตัวนี้ก่อนก่อนแล้วกันโอเค อาจะเดินยังไงล่ะทีนี้ <laughs> อันนี้เป็นคลิปสั้นๆก็พอแล้วคุณผู้ชม มาให้กินโดยเฉพาะเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ